สวัสดีครับ เดี๋ยวเชฟชาติจะมาแจกสูตรไข่พะโล้หมูสามชั้น สูตรที่เชฟชาติทำขายสมัยทำงานที่โรงแรมนะครับ สูตรนี้จะมีส่วนผสมเครื่องปรุงเครื่องเทศเยอะนิดนึงนะครับ รสชาติจะเข้มข้นจะไม่เหมือนแกงพะโล้ตามท้องตลาดทั่วไป นี่นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีเยอะนิดนึงท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะทำก็เตรียมไว้รอเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแจกสูตรกัน เครื่องเทศก็จะมีทั้งแบบลูกผักชีซวงเจียวพริกไทยขาว อบเชยโป๊ยกั๊กกระเทียมรากผักชีขิง ข่าพวกนี้นะมีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็พร้อมเคล็ดลับนะครับ เราจะคั่วเครื่องเทศก่อนนะฮะให้หอมแล้วก็ไปห่อผ้าขาวบางสำหรับ เป็นพริกไทยแล้วก็ลูกผักชีรวมถึงส่วงเจียวนี่นะฮะ แล้วก็เครื่องเทศที่เหลือก็เราก็จะผัดคั่วให้หอมเลยนะครับ เราคั่วเครื่องเทศก่อนจะทำให้น้ำพะโล้ของเรามีความหอมมากๆนะครับ ส่วนหมูสามชั้นเราก็จะคลุกแป้งมันบางๆแล้วนำไปทอดให้หมูสามชั้นเซ็ตตัว จะทำเหมือนหมูตุ๋นน้ำแดงหรือว่าตรงปอยกนะครับ จะคล้ายๆกันเลยของห้องอาหารจีน นี่นะครับ จะทอดให้แบบเซ็ตตัวก่อนนะครับ หมูเราจะมีความหนึบความกรุบเลยนะฮะจะไม่เละนะครับ เดี๋ยวเชฟชาติถ่ายทำตัดต่อเสร็จ เดี๋ยวจะมารีบลงสูตรให้นะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะทำก็เตรียมวัตถุดิบไว้รอเลย ก็จะเป็นหมูสามชั้นไข่ต้มจะเป็นไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะครับ แล้วก็เครื่องเทศก็ตามที่ขึ้นมาให้เลยนะครับ อี พี นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ